สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพทุกท่าน ผมก็กลับมาจัด Facebook Live กับท่านเป็นประจำเช่นเคยนะครับ วันนี้ก็วันพุธที่สิบนะฮะ ก็ก่อนอื่นต้องขอกราบประทานอภัยที่เมื่อวานนี้เนี่ย ผมไปตรวจสอบย้อนหลัง ก็พบว่าข้อมูลเนี่ย มันเป็นข้อมูลเดือนมกราปีหกสามในเรื่องประธานาธิบดี สีจิ้นผิงนะครับ ท่านประกาศ ห้ามคนจีนออกท่องเที่ยวทั่วโลก ผมเห็นว่าข้อมูล มันไม่อัปเดตนะครับ คือหมายความว่าเป็นข้อมูลเก่า ดังนั้นเนี่ยผมเลยมีความจำเป็นในการที่จะ ยกเลิก Facebook Live เมื่อวานไป เสียก่อนนะครับ จนเมื่อมีข้อมูลใหม่เกี่ยวกับการท่องเที่ยวของจีนเนี่ย ค่อยกลับมาทำอีกครั้งหนึ่ง ต้องขอประทานอภัย เหตุผลเพราะว่าประเทศไทยเนี่ย การท่องเที่ยวเนี่ยเป็น ปัจจัยสำคัญนะครับ เป็นจักรกลสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทย เพราะฉะนั้นผมจึงจับตามองประเทศจีน อย่างไม่กระพริบตานะครับ ว่าการท่องเที่ยวของจีนภายหลังโควิดจะเป็นอย่างไร ตอนแรกผมก็เข้าใจผิดคิดว่าเป็นข้อมูลอัปเดต แต่พอไปตรวจสอบย้อนหลังดู ก็พบว่าเป็นข้อมูลของเดือนมกราคม เพราะนั้นเป็นข้อมูลที่เก่าไปแล้ว ดังนั้นเนี่ยจึงไม่สามารถเอาข้อมูลดังกล่าวเนี่ยมาประกอบการพิจารณาในปัจจุบันนี้ได้ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการท่องเที่ยวประเทศจีนจะคึกคักมีชีวิตชีวา คนจีนจะกลับมาเที่ยวเมืองไทย วันละหลายแสนหรืออาจจะเดือนละเป็นหลายล้านเนี่ยหรือปีหนึ่งเนี่ยหลายสิบล้านเนี่ยเห็นจะเป็นไปไม่ได้ครับ เพราะฉะนั้นหลักการใหญ่ๆยังถูกต้องอยู่นะครับ ก็คือ การท่องเที่ยวเนี่ย คงจะฝากความหวังไว้ลำบาก เช่นเดียวกับการส่งออกก็คงจะฝากความหวังไว้ลำบาก ที่ได้ฝากความหวังได้มากที่สุดก็คือการบริโภคภายในประเทศที่ผมเคยบอกแล้วนะครับ ว่ากระตุ้นเศรษฐกิจภายในสิครับ อย่างที่ผมยกตัวอย่าง ตลาดนัดนะฮะที่เขา นัดวันแล้วมาจัดกันแต่รอบๆบ้านผมนี่ดูเหมือนหลายที่เขาจะจัดทุกวันนะฮะแล้วตอนนี้ก็กลับมาคึกคักผมได้คำนวณตัวเลขคร่าวๆแล้วนะครับ ว่าแต่ละแห่งเนี่ยประมาณ สองแสน ต่อวันนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าหากว่ามีหมื่นแห่งเนี่ย หรือกี่หมื่นก็ไม่รู้ห้าสิบเขต สมมุติเขตละประมาณ ประมาณสองร้อย ตลาดนะฮะเขตหนึ่งเขตกว้างใหญ่ไพศาลมากนะครับ ก็ประมาณหมื่นแห่งอะหมื่นแห่งถ้าหากว่ามีวันละ สองแสน เนี่ย นะครับก็สองร้อยล้านฮะ เดี๋ยวนะฮะสองแสนนี่หมื่นแห่งเนี่ยเติมศูนย์หนึ่ง สองพันล้านต่อวันนะ สองพันล้านต่อวันนี่ถือว่าโขนะครับเพราะนั้นปีหนึ่งก็เยอะนะเพราะนั้นผมอยากจะ ผมเสนอ ทางสร้างสรรค์นะฮะไม่งั้นเดี๋ยวรัฐบาล หรือฝ่ายที่เขาเกลียดผมเนี่ยจะบอกว่าเฮ้ยทำไมคุณโจมตีแต่รัฐบาลแต่อย่างเดียวทำไมไม่เสนออะไรที่เป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติบ้านเมืองบ้างนี่ไงฮะ ก็คือกระตุ้นการบริโภคภายในเพราะฉะนั้นก็กลับเข้ามาประเด็นที่ผมอยากจะสนทนาวันนี้นะครับ ประเด็นที่ผมอยากจะสนทนาวันนี้ก็คือพปชรแตกเละฮะ ก็คือผมติดตามข่าวนะครับ ก็ปรากฏว่าเมื่อวานเนี่ยฮะเก้ามิถุนายนเนี่ยมีการเรียกประชุมพรรคของเขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับผมนะฮะแต่ว่าที่ผมจำเป็นหยิบยกขึ้นมาพูดทั้งนี้เนื่องจากว่าพปชรนี่เป็นพรรคหลัก นะพรรคแกนนำของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาแน่นอนนะฮะคือรัฐธรรมนูญฉบับนี้เนี่ยมีสวลากตั้งสองร้อยห้าสิบคนนะฮะเพราะฉะนั้นพรรคนี้เขาไม่ได้เป็นพรรคที่ชนะเสียงข้างมากในการเลือกตั้งนะฮะแต่เขาก็สามารถเป็นแกนนำในการจัดตั้งรัฐบาลแล้วก็สามารถที่จะดึงเอาพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีได้เมื่อเป็นอย่างนี้ พรรคแกนนำรัฐบาลเนี่ยต้องรับผิดชอบต่อบ้านเมืองฮะปรากฏว่าเนี่ยคือผมก็นึกว่าการเมืองเนี่ยจะเปลี่ยนโฉมหน้าไปแล้วภายใต้คสช.ที่เขาประกาศอย่างขมึงขมัง นะเอาจริงเอาจังว่าจะต้องมีการปฏิรูปประเทศปฏิรูปการเมือง ประมาณเนี่ยเอาเข้าจริงเนี่ยพปชรนี่เป็นตัวอย่างให้เห็นชัดเป็นแบบฉบับของความเน่าเฟะทางการเมืองฮะ คือการเมืองที่เน่าเฟะคือหมายความว่าอย่างนี้คือพรรคการเมืองที่ที่เขาตั้งขึ้นมาเนี่ย ก็จะเดินหน้าไปสู่การเลือกตั้งแล้วก็ทุ่มเทอย่างเต็มที่หลายพรรคการเมืองก็ทุ่มเทชูนโยบายแต่หลายพรรคการเมืองก็ทุ่มเท เงินทองนะซึ่งอาจจะไปปรนเปรอหัวคะแนนตัวเองหรือว่าฐานคะแนนตัวเอง บางคนบางพรรคก็ถึงขนาดซื้อ นะครับซื้อราษฎรซึ่งในปัจจุบันนี้ผมยืนยันว่าราษฎรคุณซื้อไม่ได้ครับยกเว้นนโยบายของคุณนี่ถูกใจและตัวคนเนี่ยที่สามารถบริหารได้เนี่ยราษฎรเขาถึงเลือกคุณ ยังไงก็ตามเนี่ยพรรคการเมืองเขาหวังว่า ถ้าเขาได้ตำแหน่งสสเข้ามาเยอะๆจำนวนหนึ่งแล้วเนี่ยนะฮะเขาก็สามารถที่จะแลกเปลี่ยนเป็นอัตรา รัฐมนตรีเช่นยี่สิบสส ต่อหนึ่งรัฐมนตรีถ้าต่ำกว่านั้นอาจจะสิบสสต่อหนึ่งรัฐมนตรีช่วยอย่างนี้เป็นต้นเขาคิดอย่างนี้ ถ้าเป็นหลายๆพรรคนะเป็นพรรคร่วมเนี่ย สหพรรคหรือหลายๆพรรคเนี่ยเขาก็จะเอาตำแหน่งสสเนี่ยมาเป็นตัว เรียกร้อง ตั้งตำแหน่ง รัฐมนตรีแล้วก็คนที่จัดตั้งรัฐบาลก็ไปพิจารณาดูซิว่าพรรคไหนควรจะได้ รัฐมนตรีกระทรวงไหน กระทั่งในพรรคเดียวกันนี่นะครับสมมุติถ้าพรรคกอไก่เนี่ยได้สัดส่วนรัฐมนตรีมาสักสาม สามสิบตำแหน่งเพราะมันมีทั้งรัฐมนตรีช่วยรัฐมนตรี ว่าการนะครับ ก็มาหาก็ต้องมาแย่งกันภายในพรรคอีกว่าภายในพรรคนี่มีก๊วนไหนเพราะในแต่ละพรรคเนี่ยเขาจะจับกลุ่มกันนะครับจับกลุ่มกันยังสิบห้าคนสิบคน อย่างน้อยก็สิบคนขึ้นไปฮะถ้า กลุ่มไหนที่เขามีสัดส่วนสิบคนขึ้นไปไอ้สิบคนขึ้นไปนี่แปลว่าหัวหน้าของกลุ่มดังกล่าวเนี่ยต้องมีบารมีทางการเมืองและต้องมีบารมีทางเงินทองด้วยนะครับเพราะบางทีนี่ ผู้ร่วมอยู่ในกลุ่มหรือเรียกว่าลูกน้องในกลุ่มเนี่ยเขามีความเดือดร้อนอย่างโน้นอย่างนี้อาจจะมีความเดือดร้อนในการไปดูแลประชาชนเพราะว่าสส ไอ้นี่เป็นเป็นเป็นอะไรเป็นลักษณะของของประเทศไทยหรือเปล่าไม่รู้นะก็คืองานบวชงานแต่งนะครับ งานเสียชีวิตงานศพงานอะไรสารพัดงานเนี่ยงานขึ้นบ้านใหม่งานขึ้นบริษัทใหม่เนี่ยสสต้องไปร่วมฮะไม่งั้นจะเสีย ฐานคะแนนเสียงของตัวเองเพราะฉะนั้นสสนี่ค่าใช้จ่ายในเรื่องต่างๆนี่เยอะ ดังนั้นนี่หัวหน้ากลุ่มนี่ต้องมีเงินควักให้เขามันจะตอบแทนโดยการที่หัวหน้ากลุ่มเนี่ยจะต้องมาเป็นรัฐมนตรีก็แล้วแต่อาจจะเป็นรัฐมนตรีว่าการหรือรัฐมนตรีช่วยนี่รากรากฐานเป็นอย่างเงี้ย ซึ่งเราต้องค่อยๆแก้ไขกันไปนะครับจริงๆแล้วเนี่ย พรรคการเมืองต้องเป็นที่รวมตัวของคนที่เสียสละ ตัวเองเพื่อการเมืองนะครับมาทำงานการเมืองจะได้เป็นรัฐมนตรีหรือไม่เป็นรัฐมนตรีไม่สำคัญนะแต่สำคัญก็คือมาพิทักษ์รักษาผลประโยชน์ของบ้านเมืองเมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยในพปชรเนี่ยดูเห็นชัดเจนเลยนะครับก็คือตอนต้นเนี่ยกลายเป็นว่าสี่กุมารนี่นะครับซึ่งไม่มีฐานสสที่เป็นจริงกลับได้ดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีทางเศรษฐกิจที่สำคัญไม่ว่าเป็นอุตมะ นะครับคลังนะฮะ สนธิรัตน์พลังงาน นะครับสุวิทย์เนี่ยรัฐมนตรีอุตสาหกรรม แล้วก็ สมคิดก็เป็นรองฝ่ายเศรษฐกิจนะฮะแล้วผมก็ไม่ทราบว่าท่านนายกนี่ท่านคิดยังไงท่านมาเป็นหัวหน้าทีมเศรษฐกิจด้วยตัวเองคราวนี้เวลาคุณไปบริหารแล้วเนี่ยนะฮะ พวกสสทั้งหลายนี่ที่เข้ามาจากการเลือกตั้งโดยตรงนี่ คิดแบบเก่าๆว่า เมื่อเป็นอย่างนี้เนี่ยนะฮะ กลุ่มกวนที่เขา รวมตัวกันได้เนี่ยแล้วเขาดูแลสสกันเองเนี่ยก็ควรจะได้รับการสนองตอบก็คือถ้าห้าคนสิบคนเอาสิบคนก็แล้วกันควรจะได้รับการสนองตอบก็คือปูนบำเหน็จขึ้นมาเป็นรัฐมนตรีกระทรวงนั้นกระทรวงนี้หรือไม่ก็ ขณะเดียวกันเนี่ยนี่ด้านด้าน ตำแหน่งรัฐมนตรีนะฮะแต่ขณะเดียวกันด้านตำแหน่งหัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคเนี่ย พรรคการเมืองเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเยอะครับ เยอะมากอย่างที่ผมบอกคือสสแต่ละคนเนี่ย ในประเทศไทยนะ เวลาราษฎรเขามีงานต่างๆงานวันเกิดงานวันบวชนาคงานวันเผาศพงานศพนะครับงานขึ้นบ้านใหม่งานขึ้นบริษัทใหม่นะครับหรือว่างานดูแลความเดือดร้อนในพื้นที่นะฮะเช่นถนนไม่ดีไฟฟ้าไม่ดีประปาไม่ดีถ้าไปเรียกร้องหน่วยราชการแล้วก็หน่วยราชการไม่สามารถสนองตอบได้ทันทีนี่สสจะควักกันเองเพราะฉะนั้นหัวหน้ากับเลขาธิการมีหน้าที่ในการที่จะดูแลทางการเงินให้กับสสเพื่อไปแก้ไขปัญหาเดือดร้อนของราษฎรนะฮะหรือบางทีก็ความเดือดร้อนของสสเองคราวนี้ปรากฏว่าภายในพรรคผมก็ไม่รู้นะผมไม่ได้ไปอยู่ในพรรคพปชรแต่ที่ได้ฟังฟังดูก็คือว่าหัวหน้าพรรคก็ดี เลขาธิการพรรคก็ดีเนี่ยดูแลสสไม่ทั่วถึงนี่ข้อที่หนึ่งนะฮะข้อที่สองก็คือว่ามันถึงเวลาในการที่ต้องผลัดเปลี่ยนตำแหน่งรัฐมนตรีกันบ้างเขาเรียกว่าสมบัติผลัดกันชมเพราะนี่มันเป็นการตบหน้าคสชเลยเป็นการตบหน้าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเลยที่คุณบอกว่าต้องการที่ปฏิรูปการเมืองที่คุณบอกว่าต้องการสร้างให้การเมืองมีคุณภาพเนี่ยพรรคของคุณของคุณเองเนี่ยจริงๆพปชรนี่คือพรรคคสชนะฮะสำหรับผมนะตั้งแต่ต้นแล้วฮะ ตั้งแต่ตอนที่สี่กุมารนี่เขายังมีรัฐมนตรีอยู่เลยนะครับก็ตั้งเป็นพรรคพปชรแล้วก็ชื่อนี่มาจากประชารัฐนะคือนโยบายของรัฐบาลเพราะนั้นมันชัดเจนแต่ว่านายกไม่สามารถที่จะปฏิรูปหรือสร้างพรรคการเมืองที่เป็นแบบฉบับที่มีคุณภาพพรรคของคุณเองเนี่ยเมื่อวานนี้ประชุมเนี่ยวันที่เก้า มิถุนายนวันนี้วันที่สิบนะฮะคุณศิระเจนจาคะก็ทวงถามว่าขอให้ไพบูลย์นิติตะวันผมก็ไม่รู้เขาทำหน้าที่อะไรนะเข้าใจว่าน่าจะเป็นทำหน้าที่ประธานในที่ประชุมเมื่อวานนี้เขาก็ยกมือบอกว่าทำไมอุตมะกับสนธิรัตน์เนี่ยไม่มาร่วมประชุมแล้วเขาทวงบอกว่าไม่มาประชุมตั้ง สามสี่ ครั้งแล้วไอ้นี่เท่ากับเป็นการไม่เคารพสสที่มาเข้าร่วมประชุมใช่หรือไม่ ก็เลย บอกว่า ให้ไพบูลย์เนี่ยไปติดต่อสองคนไพบูลย์เขาบอกว่าไม่รู้จะติดต่อยังไงเพราะว่าถ้าไม่ได้มาร่วมประชุมนี่ก็ติดต่อไม่ได้ เขาก็เลยพูดนะฮะ สื่อหลายสำนักเขาลงข่าวในวันนี้ ว่าคุณจะพิจารณาลาออกเองหรือจะให้เขาไล่ออก นะครับและนอกจากนี้เนี่ยผมก็ดูจากสื่อบางสำนักนะฮะเขาบอกว่าการประชุมของพรรคพปชรเนี่ยอย่างเป็นทางการของเขานะผมไม่เคยไปเกี่ยวข้องกับพรรคเขาไม่รู้ก็เลยอาจจะข่าวเนี่ย เขาบอกว่า ครั้งสุดท้ายที่เรียกประชุมพรรคเนี่ยก็คือวันที่ยี่สิบหกมกราคมโอ้โห ผมตกใจมากเลยเพราะว่ามกราเนี่ยมาจนถึงวันนี้เนี่ยประมาณห้าเดือนไม่มีการเรียกประชุมพรรคนี่แล้วคุณบริหารงานพรรคอย่างไร อย่างไรกันฮะถ้าเป็นเช่นนั้นจริงนะผมไม่ทราบว่าจริงหรือไม่จริงถ้าเป็นเช่นนั้นจริงเนี่ยคุณอุตมะกับคุณสนธิรัตน์นี่ไม่ควรจะเป็น หัวหน้าพรรคกับเลขาธิการพรรคต่อไปอีกแล้วครับเพราะฉะนั้นการขยับขับขับเคลื่อนภายในพรรคของเขาเนี่ยจึงเป็นเรื่องที่ผมเข้าใจฮะถ้าข้อมูลเป็นจริงนะและขณะนี้เนี่ยไพบูลย์นิติตะวันก็บอกว่า อุตมะกับสนธิรัตน์เนี่ยต้องเรียกประชุมใหญ่พรรคเนี่ยภายในวันที่สิบเก้าหรือยี่สิบเอ็ดมิถุนายน นะครับขีดเส้นให้ว่าควรจะต้องเรียกประชุมภายในวันที่สิบเก้าหรือยี่สิบเอ็ดมิถุนายนบอกชัดเจนว่าเป็นวันเสาร์อาทิตย์เพราะนั้นทุกคนสะดวกหมด หากว่าไม่ยอมเรียกประชุมในวันที่สิบเก้า ถึงยี่สิบเอ็ดมิถุนายนนี้นะครับเขาก็จะ รวบรวมรายชื่อสสเกินกว่าครึ่งหนึ่งไปยื่นกกต.เพื่อจัดประชุมใหญ่โดยพรปพรรคการเมืองถ้าอย่างนี้ยิ่งตบหน้า สนธิรัตน์แล้วก็อุตมะหรือสี่กุมารเนี่ยอย่างรุนแรงมากกว่าเก่าก็คือเหยียบย่ำซ้ำเติมยิ่งกว่าเดิมเพราะฉะนั้นผมก็ไม่รู้นะคุณคิดยังไงคุณไม่รู้อุตมะกับสนธิรัตน์เนี่ยนอกจากนี้ก็ทราบข่าวมานะครับว่าเอ่อไอ้นี่ไม่ไม่ทราบผมไม่ทราบเพราะว่าท่านนายกนี่พูดสาธารณะตลอดเวลา ว่าเรื่องการปรับครม.นี่เป็นเรื่องของท่านไอ้นี่เป็นหลักการเลยครับ และขณะนี้ท่านยังไม่มีแนวโน้มที่จะปรับครม.ก็เป็นสิทธิ์ของท่านฮะไม่ปรับก็ไม่มีปัญหาอะไรแต่นักข่าวเนี่ย เขาก็จะไปล้วงความลับ มาจากทุกพรรคการเมืองนี่เป็นธรรมดาของนักข่าวไม่งั้นหนังสือพิมพ์ก็จะอยู่ไม่ได้ นักข่าวบางสำนักเนี่ยเขาล้วงความลับมาครับซึ่งไม่ทราบมายังไงนะ เข้าใจว่าคนแวดวงใกล้ชิดนายกรัฐมนตรีเนี่ยคงจะลีกข่าวออกมาผมใช้คำว่าลีกนะข่าวรั่วหรือจะเรียกว่าปล่อยข่าวโบราณเขาเรียกว่าจิ้งจก จิ้งจกเขาทักหรือจิ้งจกคาบข่าวมาบอกว่าคงอาจจะมีการ พิจารณาปรับครม.ในไม่ช้าไม่นานนี้นะครับเพื่อจะได้ยุติ กระแสคลื่นใหญ่ลมแรงภายในพรรคพปชรเพราะถ้าพปชรเละเทะกว่านี้นะฮะผมว่ารัฐบาลก็สะเทือน แต่เอาละสมมติจะปรับเมื่อไหร่หรือจะไม่ปรับยังไงอะไรก็แล้วแต่นี่ผมดูแล้วเนี่ยไปยากครับเพราะว่าในขณะนี้ปัญหาเศรษฐกิจมันประดังประเดเข้ามาที่ผมเรียนแล้วนะครับว่าจากกลในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศนี่มีสี่เครื่องยนต์สำคัญนะก็คือส่งออกซึ่งดับสนิทนะฮะเพราะว่าประเทศทั่วโลกเนี่ยโดนโควิดโจมตีอย่างยับเยินเพราะฉะนั้นเศรษฐกิจภายในประเทศทั่วโลกเลยนะครับยับเยินฮะอาจจะหนักบ้างน้อยบ้างเบาบ้างนะครับจีนนี่อาจจะอาจจะไม่หนักเท่าไหร่เขาจะเป็นรูปตัว วี เวียดนามเกาหลีใต้อาจจะไม่หนักเท่าไหร่นิวซีแลนด์อาจจะไม่หนักเท่าไหร่แต่อเมริกาอังกฤษอิตาลีฝรั่งเศส กระทั่งเยอรมันด้วยนะครับผมว่าหนักหนาสาหัส เพราะนั้นเขาเรียก supply chain นี่มันจะสะดุดนะอาจจะหยุดไปเลยเพราะฉะนั้นในส่งออกของไทยนี่ไม่มีหวังฮะแล้วท่องเที่ยวนี่ผมดูแล้วไม่มีหวังนะฮะ ไทยเนี่ย รัฐบาลไทยเนี่ยคาดหวังคาดหวังจากจีนมากเลยจนถึงขนาดเปิดประเทศอาซ่าทั้งทั้งที่จีนเขาปิดอู่ฮั่นปิดหูเป่ยปิดประเทศแล้วแต่ไทยยังเปิดอาซ่าต้อนรับนักท่องเที่ยวชาวจีนจนเป็นเหตุให้ โควิดเนี่ยหลั่งไหลทะลักเข้ามาในประเทศไทยและจนเกิดเรื่องเกิดราวเนี่ย นะครับ ติดเชื้อ สามพัน กว่าคนมีเสียชีวิต ห้าสิบแปด คนที่สำคัญก็คือต้องล็อกดาวน์ล็อกดาวน์นำไปสู่การฆ่าตัวตายของประชาชนจำนวนมากทั้งนี้เนื่องจากความผิดพลาดในการประกาศล็อกดาวน์นะ เพราะว่าคุณ ต้องเตรียมตัวให้พร้อมก่อนและขณะเดียวกันต้องมองเห็นเลยนะครับว่าถ้าคุณล็อกดาวน์ปุ๊บเนี่ยประชาชนก็ไม่สามารถทำมาหากินได้ มัน คนหาเช้ากินค่ำก็จะทยอยตายกันไปเรื่อยๆพระราษฎรก็เลยเดือดร้อนก็เลยฆ่าตัวตาย วันละสองสามรายนะครับแล้วคุณบอกว่าเอาแจกเงิน ห้าพัน บาท นะตอนแรกคุณก็บอกว่าสามล้านต่อมาเป็นหกล้านต่อมาบอกว่าสามเดือนต่อมาบอกว่าไม่มีสามเดือนแล้วต่อมาบอกกลับมาเป็นสามเดือนอีกต่อมาบอกว่าเก้าล้านต่อมาบอกว่าสิบเอ็ดล้านต่อมาบอกว่าสิบห้าล้านมันเลอะเทอะไปหมดเนี่ย <laughs> การบริหารราชการแผ่นดินของรัฐบาลสุรยุทธ์ ขอประทานโทษประยุทธ์ ของรัฐบาลประยุทธ์จันทร์โอชาเนี่ยเลอะเทอะเหลวไหลไปหมด นะฮะมาปัจจุบันเนี่ย ท่องเที่ยวก็ไปไม่รอดแล้ว การส่งออกก็ไปไม่รอดแล้ว นะครับแล้วก็การลงทุนภายในประเทศใครจะมาลงทุนคุณฮะ ก็มีอย่างที่ผมเคยเรียนก็คือไอ้ หนึ่งจุดเก้า หรือสองล้านล้านเนี่ยคุณต้องพยายามให้ตกเข้ากระเป๋าประชาชนให้มากที่สุดเนี่ยแล้วมันจะได้หมุนหกรอบเนี่ยนะฮะ สองล้านล้านหมุนหกรอบหก สอง สิบสองนี่นะครับมันจะกระตุ้นการเศรษฐกิจภายในนี่ก็คือการบริโภคภายในนั่นเอง นะครับการลงทุนเนี่ยจากต่างประเทศนี่ไม่มีแล้วนะคราวนี้เมื่อเป็นอย่างนี้คุณต้องการทีมเศรษฐกิจที่มีความสามารถสูงมาก ต้องสมองระดับทักษิณนี่ผมได้เคยเรียนไปบ้างแล้วเนี่ยทักษิณนี่นะครับ ตอนที่ทักษิณเข้ามาเป็นรัฐบาลผมไม่ได้คลุ้มคลั่งหรือไม่ได้พิริพิไรคร่ำครวญถวิลหาทักษิณแต่ว่ามันเป็นความสามารถที่เห็นชัด ต่อสายตาชาวโลกและต่อสายตาคนทั้งประเทศนะครับว่าวันที่ทักษิณเข้ามาเนี่ยประเทศไทยบอบช้ำมากต้องไปกู้ ไอ เอ็ม เอฟ แล้วก็รัฐบาลพรรคประชาธิปัตย์รวมทั้งประชาชนจำนวนมากโดยเฉพาะยิ่งคือนักวิชาการชั้นสูงเนี่ย เขา เขาพูดอย่างสิ้นหวังเลยว่า กว่าจะชำระชำระหนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ได้หมดนี่นะครับอาจจะต้องหลายชาติหลายสิบปีปรากฏว่าสองปีฮะทักษิณชำระหมดเลยนี่แสดงสติปัญญาทักษิณนี่ล้ำเลิศมากเพราะเขามองเป็น dual track และเขาฝากความหวังไว้ที่ราษฎรและเชื่อมั่นนะศรัทธาในราษฎร รากหญ้าเพราะนั้นเขาทุ่มเงินลงไปนะไม่ว่าจะเป็น ธนาคารคนจน นะกองทุนหมู่บ้าน นะครับแล้วก็ สารพัดอย่างที่ไหลลงไปสู่คนจนในวันนั้นผมยังจำได้นักเศรษฐศาสตร์นี่โจมตีทักษิณมากเลยหาว่าเอาเงินไปผลาญ เจ็ดหมื่น ล้านเพราะมีหมู่บ้านนี่ประมาณ เจ็ดหมื่น แห่งเพราะฉะนั้นถ้าตั้งธนาคารคนจนเนี่ย หมู่บ้านละหนึ่งแห่งล้านบาทนี่นะครับก็จะต้องใช้เงิน เจ็ดหมื่น ล้านแต่ว่าพิสูจน์แล้วนะครับพิสูจน์แล้วว่าคนจนเนี่ยหนี้เสียนี่ประมาณ หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ เทียบกับคนรวยในสมัย ต้มยำกุ้งนะฮะหนี้เสียประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะเพราะคนจนเขาซื่อสัตย์สุจริตฮะไม่เหมือนคนรวยนะฮะ โกงได้โกงฮะเบี้ยวได้เบี้ยวฮะพระทักษิณเนี่ยเป็นคนที่ใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ หมดในเวลาสองปีพรรคประชาธิปัตย์ในวันนั้นยังโจมตีเลยบอกว่าทักษิณโง่นะฮะว่าใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ ก่อนเวลาอันสมควร นะใครโง่กันแน่ฮะกลายเป็นว่าทักษิณพิสูจน์แล้วว่าเขายอดเยี่ยมเลยเพราะการใช้หนี้ ไอ เอ็ม เอฟ เนี่ยมันทำให้เครดิตของประเทศไทยเนี่ยสูงเด่นในสายตาชาวโลกก็เลยทำให้ดึงการลงทุนจากชาวโลกเข้ามาอย่างมหาศาลและทำให้ประเทศไทยเจริญก้าวหน้าอย่างรวดเร็วและในสมัยทักษิณนี่เนี่ยทำให้งบประมาณได้ดุลและเกินดุลและเป็นประเทศเจ้าหนี้แล้วก็ทำให้ปล่อยกู้ให้ประเทศพม่าเนี่ยโดยมีดอกเบี้ยนะรัฐบาลชุดปัจจุบันเนี่ยปล่อยกู้พม่าโดยไม่ได้คิดดอกเบี้ยนะแต่ทักษิณเขาโดนเล่นงานนะเพราะฉะนั้นกลับมาประเด็นเนี่ย คุณจะหาใครที่มีความสามารถเท่าทักษิณได้ผมดูแล้วไม่มีฮะเพราะฉะนั้นถึงคุณจะปรับเปลี่ยนครม.เศรษฐกิจเนี่ย เพื่อสยบคลื่นลมภายในพรรคคุณหรืออะไรก็แล้วแต่ถ้าคุณเอาคนภายในพรรคนี่ผมมองไม่เห็นเลยนะครับคุณเอาคนนอกพรรคผมก็ยังไม่เห็นตัวอยู่ดีเพราะฉะนั้นผมดูแล้วรัฐบาลมีแต่ลงเหว <laughs> มีแต่ เดินหน้าไปหาจุดจบ นะครับผมจึง ได้เคยเสนอไว้แล้วนะครับผมก็คงจะไม่พูดซ้ำอีกแล้วก็คือทาง เลือกที่ดีที่สุดของประยุทธ์ จันทร์โอชาในวันนี้ก็คือยุบสภาเลือกตั้งใหม่ดีกว่าฝ่ายประชาชนเสียเปรียบนะฮะเพราะรัฐธรรมนูญฉบับหกสิบเนี่ยมันมีจัดสรรปันส่วนแบบผสมมันมีสวลากตั้งสองร้อยห้าสิบคนมันมียุทธศาสตร์ชาติยี่สิบปีมันมีองค์กรอิสระที่เป็นของพวกคุณทั้งหมดนะฮะพวกคุณลากตั้งกันมาพวกคุณชี้นิ้วกันมาพวกคุณกลั่นกรองกันมานะครับแล้วก็ ยังมี ปฏิรูปประเทศเนี่ยตามแนวคิดของพวกคุณเนี่ยซึ่งไปไม่รอดเพราะฉะนั้นนี่เป็นทางออกที่ดีของประยุทธ์นะแต่เป็นทางเลือกที่ไม่ดีของฝ่ายประชาธิปไตยแต่ผมไม่ต้องการให้บ้านเมืองมันวุ่นวายนะฮะ ทางเลือกที่ดีของฝ่ายประชาชนคืออะไรก็คือเราต้องเร่ง ให้เกิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญหกสิบโดยไปแก้ในสองห้าหก กำหนดให้มีการเลือกสสรโดยตรงจากพี่น้องประชาชนไทยทั้งประเทศเพื่อมายกร่างรัฐธรรมนูญ จากนั้นก็ทำประชามติจากนั้นก็ไปสู่การเลือกตั้งไอ้นี่ผมฝากทิ้งไว้คราวนี้อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่า รัฐไทยนี่ต้องรับผิดชอบกรณีของต้า วันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยคืออย่างนี้นะ ท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเอ๊ะทำไมคุณหมอไป ไปอะไรไป ไปเอาเขา เป็นจำเลยเป็นเป้าคืออย่างนี้ฮะท่านผู้ชมครับปกติเรื่องที่เกิดขึ้นการอุ้มหายอุ้มหายอุ้มหายมันมันมีประเด็นฮะมันมีจุดมุ่งหมาย ปกติเนี่ยการอุ้มเนี่ยมันจะเกิดขึ้นจากคู่กรณีนะฮะหรือไม่ต้องมีวัตถุประสงค์อย่างเช่นอุ้มเนี่ยเพื่อ เรียก เงินก้อนโตฮะ เช่นอาจจะยี่สิบล้านสามสิบล้าน นะครับอุ้มเนี่ยเพื่อ แลกกับเงินประกันเนี่ย นี่อันที่หนึ่งนะอันที่สองก็คือว่ามีความขัดแย้งกันอย่างรุนแรงอาจจะเป็นความขัดแย้งอะไรก็แล้วแต่ความขัดแย้งทางธุรกิจระดับร้อยล้านพันล้านหมื่นล้านแสนล้าน นะหรือไม่ก็อาจจะเป็นความขัดแย้งในเชิงชู้สาวหรือไม่ก็เป็นความขัดแย้งทางความคิดอะไรก็สุดแท้แต่เพราะฉะนั้น คนที่จะก่อเรื่องอุ้มได้ก็คือต้องเป็นคู่กรณี คราวนี้ในกรณีของวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยเขาไม่มีคู่กรณีนะฮะยกเว้นรัฐไทย ยกเว้นคสชนะ ก็คือจริงๆเนี่ยตอนที่ยังสนทนากันได้อยู่เนี่ยวันเฉลิมพูด บ่อยๆเลยนะครับว่าเขาลี้ภัยไปทั้งนี้เนื่องจากว่าเขาไม่ต้องการไป มอบตัวตาม คำสั่งหมายเรียกนะคำสั่งให้ไปรายงานตัวของคสช.ตอนหลังเนี่ยผมติดตามข่าวนะถึงแม้ว่าพลตรีบุรินทร์ทองประไพเขาออกมายืนยันนะครับว่าไม่มีคดีเกี่ยวข้องกับหนึ่งหนึ่งสองแต่ทางตำรวจเขาบอกว่ามีถูกกล่าวหา ว่ามีการโพสต์ข้อความ แล้วอาจจะเข้าข่ายมีความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองเพราะฉะนั้นผมสำหรับผมแล้วนะเรื่องนี้มันเกิด โดยมีเหตุมีผลเนี่ย ผู้เจ้าท่านบอกว่าทุกอย่างมาจากเหตุนะ เพราะวันเฉลิมถูกอุ้มนี่มีเหตุก็คือว่าคู่กรณีหรือที่เรียกว่าปฏิปักษ์ทางการเมืองในกรณีของวันเฉลิมนี่เป็นเป็นเรื่องทางการเมืองแน่ นะของคุณต้าหรือน้องต้าเนี่ยเพราะฉะนั้นคู่ปฏิปักษ์หรือคู่กรณีทางการเมืองก็คือรัฐไทยเพราะฉะนั้นผมดูแล้วเนี่ยรัฐไทยเป็นคนดำเนินการเพราะฉะนั้นมีคนที่เขาบอกว่าคนที่ดำเนินการนี้ต้องเป็นมหาอำนาจขนาดยักษ์นี่ผมผมไม่ ไม่เชื่อฮะเพราะว่า อย่างที่ผมเคยเล่ามาในบางครั้งแล้วนะครับว่าผมเคยถูกกักขัง กักบริเวณที่บริเวณ ค่าย ในสวน นะครับประจวบนะฮะ ซึ่งที่นั่นเนี่ยมีหลายคนเขาทำงานในหน่วยปฏิบัติการพิเศษเขาบอกว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษของไทยนี่ยอดเยี่ยมระดับโลกนะฮะอาจจะไม่เป็นระดับหนึ่งก็ตามแต่ไม่ไม่แพ้ใครแล้วเวลาไปฝึกอบรมที่ไหนเนี่ย ประเทศเจ้าของนี่เขาชมอย่างเช่นออสเตรเลียเวลามีการฝึกเล็งยิงระยะไกลเป้าเคลื่อนที่ นะฮะก็คือจากเฮลิคอปเตอร์เนี่ยเขาเล็งยิงจิงโจ้จิงโจ้กระโดดไปเรื่อยๆได้ยินเสียงเฮลิคอปเตอร์นี่จิงโจ้ตกใจเขากระโดดกระโดดกระโดด ปรากฏว่า หน่วยปฏิบัติการพิเศษไทยเนี่ยยิงจิงโจ้ได้แม่นยำกว่าหน่วยปฏิบัติการพิเศษของออสเตรเลียแล้วก็ดูจากภาพ คลิปที่ปรากฏอยู่ในเน็ตขณะนี้แพร่กระจายไปหมดรถตู้สีดำแล้วก็ วี โอ เอ กัมพูชาก็บอกนะครับว่าไปสัมภาษณ์ชาวบ้านแถวนั้นชาวบ้านก็บอกว่ามีสามคนนะครับพร้อมปืน บางกระแสก็บอกว่าใส่ชุดดำ นะครับปิดปิดบังอำพรางตัวเองแล้วก็อุ้มลากตัวขึ้นรถไปแล้วก็จากที่พี่สาวท่านบอกว่ากำลังสนทนาอยู่ มีเสียงในโทรศัพท์บอกโอ้ย ผมหายใจไม่ออก โอ้ยผมหายใจไม่ออก จนสลิ่มพวกเสื้อเหลืองพวกปฏิปักษ์ประชาธิปไตย มาเยาะเย้ยเสียดสีถากถางหาว่าไป ไปโหนจอร์จฟลอยด์ไม่ใช่ฮะนี่พี่สาวเขา เขาให้สัมภาษณ์นะฮะสื่อต่างๆแล้วเมื่อวานพี่สาวก็ไปยื่นเรื่องต่อคุณรังสิมันต์โรมนะครับ ว่าให้ติดตามเรื่องนะฮะกรรมาธิการยุติธรรมกฎหมายและสิทธิมนุษยชนนะฮะแล้วก็ปรากฏว่าผมว่าต้องขอบคุณพี่น้องผู้รักประชาธิปไตยทุกคนฮะก็มีองค์กรเอกชนกปปชไปยื่นเรื่องที่หน้า สถานทูตกัมพูชาประเทศไทยซึ่งปรากฏว่าในตอนนั้นเนี่ยสถานทูตเขาไม่ได้ออกมารับหนังสือ นะฮะทางกปปชเนี่ยก็วางหนังสือไว้ที่หน้าสถานทูตแล้วก็เขียนไว้ว่าไม่ยอมมารับแต่ต่อมาเนี่ยคุณสมยศพฤกษาเกษมสุขเนี่ยก็ไปยื่นนะฮะ ก็ปรากฏว่า ทาง สถานทูตนี่นะครับ ท่านก็ ออกมารับ ผมจำชื่อ ไม่ได้แล้วนะฮะ ว่า ชื่ออะไรและต่อมาก็ทราบว่าหนังสือพิมพ์รัศมีกัมพูชาได้ให้ข่าวนะฮะเป็นหนังสือพิมพ์รายวันที่กัมพูชาว่าท่านโฆษกกระทรวงการต่างประเทศท่านเกยกวงนะฮะ ท่านบอกว่าทางสถานทูตไทยในกัมพูชายื่นเรื่องมาที่ท่านและท่านจะติดตามตรวจสอบในเรื่องนี้ต่อไป รวมทั้งท่านรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทย นะครับท่านเขียวสุพุกนะฮะ ถ้าผมอ่านชื่อผิดต้องขอประทานอภัยเพราะว่า ผม ไม่เชี่ยวชาญ ภาษากัมพูชานะครับท่านก็รับปากว่า ท่านจะ ติดตามตรวจสอบในเรื่องนี้ นะครับแม้ว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยท่านก็บอกว่าท่านไม่รู้จักนะฮะแต่ท่านก็รับปากว่าท่านจะดูแลเรื่องนี้เอาเป็นว่าเนี่ยก็ขอให้ทำจริงแล้วกันนะและสำหรับผมแล้วเนี่ย ผม สำหรับผมเนี่ยผมเชื่อของผมเองนะผมเชื่อว่ารัฐไทยนี่แหละหน่วยงานความมั่นคงไทยนี่แหละไปอุ้มวันเฉลิม สัตย์ศักดิ์สิทธิ์หรือว่า น้องต้าเนี่ยเพราะฉะนั้นผมอยากจะบอกท่านนายกนะฮะ ผมเชื่อว่าท่านนายกท่านรู้ฮะ ท่านเพียงแต่ยกหูถามเจ้าที่ผู้ใกล้ชิดของท่านเนี่ยในหน่วยงานความมั่นคงท่านจะรู้ทั้งหมด ผมเรียนท่านนายกฮะว่าปล่อยออกมาเถอะครับ ส่วนเรื่องราวจะเป็นยังไงก็ว่ากันไปไปละเมิดอธิปไตยของประเทศเพื่อนบ้านหรือเปล่า ก็ว่ากันไปฮะใช้ ใช้การดำเนินการทางการทูตเนี่ยไปชี้แจงกันไปไปแก้ไขปัญหากันไปแต่ว่าอย่าไป ทำร้ายหรืออย่าไป อย่าไปฆ่าหรือไปทำลายชีวิต ของวันเฉลิมสัตย์ศักดิ์สิทธิ์นะฮะถ้าเขามีความผิดประการใดก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็น ผิดเรื่องไม่รายงานตัว นะหรืออย่าผิดสมมุติกระทั่งมีความผิดทางด้านหนึ่งหนึ่งสองหรืออย่างที่บุรินทร์ ท่านบอกว่าไม่มีก็ตามแต่นะฮะ ก็ปล่อยมาสิครับแล้วก็ให้คุณวันเฉลิมเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตปกติในประเทศไทยมีความผิดอะไรตามกฎหมายอะไรท่านก็ดำเนินการไปตามกฎหมายฮะสำหรับผมเนี่ย ผมถือว่ารัฐไทยนี่แหละเป็นคู่กรณี กับวันเฉลิมและผมเนี่ยเชื่อของผมเองว่ารัฐไทยเนี่ยเป็นคนดำเนินการ อุ้มวันเฉลิมไป เช่นเดียวกับที่ผมเชื่อว่าหลายๆท่านที่เสียชีวิตไปนะฮะไม่ว่าจะเป็นสุรชัยผู้ชนะกาสลอง หรือว่า ชูชีพนะฮะกระทั่งโกตีเนี่ยผมก็ผมเชื่อของผมเองนะฮะ ว่าที่เสียชีวิตไปนี่เกิดขึ้นเนื่องจากการทำของรัฐไทยครับท่านผู้ชมครับวันนี้ผมก็ขออนุญาตใช้เวลาเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเพราะผมใช้เวลาไปมากแล้วขออนุญาตกราบสวัสดีเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ